สวัสดีทุกท่านนะครับ เห็นว่า ก็เหลือยังคงเหลืออีกหลายวันเนาะอีกหกวันห้าหกวัน กว่าหวยจะออกเนาะ ก่อนที่จะทำการออกสลากนี่ก็เหลืออีกหลายวัน พอดีช่วงนี้ฝนตกก็พอมีเวลาว่างอยู่ ก็เลย ไป ค้นดูอีกชุดหนึ่งนะครับเป็นชุดเด่นล่าง จับคู่ชุดนะครับ ก็เป็นชุดที่ ถึงไม่ได้ลงนะแอดก็ได้บวกแล้วก็คำนวณไว้เรื่อยๆนะครับผม แล้วสถิติการเดินของเขาก็ ก็ถือว่า ดีอยู่เหมือนกันนะครับ มันก็มีหลุดบ้างเนาะแต่ว่า ทั้งนี้ทั้งนั้นสูตรเดินดีๆมันก็อาจจะหลุดได้นะครับสูตรใหม่ๆก็อาจจะเดินต่อก็อาจเป็นไปได้นะครับผมเราจะ เอาสูตรนี้มาฝากอีกสักสูตรหนึ่งนะครับ <coughs> คู่ชุดเด่นล่างนะ ก็เป็น เด่นล่างนะครับผมเป็นถ้าเกิดจับคู่ชุดก็จะเป็นไปกลับ ก็ มีสูตรคำนวณให้ดูด้วยนะครับผม ก็จะใช้หลักหมื่นนะครับบวกสิบบนแล้วก็บวกสิบหน่วยล่าง ได้เท่าไหร่บวกห้าคงที่ ก็จะเป็น สูตรที่หนึ่งนะครับส่วนสูตรที่สองนะครับ ถ้าจะบวกข้างล่างมันก็จะซับซ้อนไปก็เอาเป็น ให้เป็น ได้เท่าไหร่ตัวสุดท้ายนี้ก็บวกไปหนึ่งแต้มแล้วก็นับเรียงไปเลยนะครับผม นี่นะครับก็บวกหนึ่งแล้วก็เป็น อย่าง อันแรกนี้นะครับ สองบวกแปดก็ได้ศูนย์เนาะ อ่าแล้ว หกบวกสี่ก็ได้ศูนย์อ่าก็ศูนย์บวกห้าก็ได้ห้า เอาห้ามาตั้งนะครับก็จะได้นับเรียงไปเลยก็จะห้าหกเจ็ดแปด แล้วก็บวกได้หนึ่งคงที่นี่เป็นสูตรที่สองแล้วนะครับผมสองจังหวะเนาะ ก็จะได้เป็นเก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสอง สิบสามนะครับก็คือเก้า ศูนย์ หนึ่ง สอง สามนั่นเองนะครับผม อันนี้ในงวดนั้นนะครับ สถิติการเดินของเขาก็ ฝั่งนี้นะครับผม สี่สิบสี่งวดนะครับ หลุดหนึ่งนะหลุดหนึ่งเดี๋ยวแอดจะให้ดูว่าหลุดงวดไหนนะครับผม แล้วก็ฝั่งนี้ ก็เหมือนกันนะครับแต่หลุดอยู่ สองสาม งวดนะ แต่ที่มานำเสนอนี้รู้สึกว่าจะ หลุดสองงวดเพราะว่ามันเป็นเลขเบิ้ลนะครับผมเดี๋ยวค่อยดูเนาะเดี๋ยวแอดจะไล่ตรงนี้ให้ดูนะครับผม งวดแรกนี้นะครับคำนวณจากงวดที่ออกอ่า เจ็ดแปดเก้านะครับอ่ามันแอดย่อย่อลงมานะครับเพื่อเป็นการไม่เสียเวลามากนะครับ มาดูคร่าวๆกันสักสิบห้า สิบหกงวดนะครับ งวดที่ออกเจ็ดแปดเก้านะครับบนนะล่างออกหกสี่อันนี้บวกกันแล้วนะครับก็นำไปใช้ในงวดถัดไปนะครับ สูตรที่หนึ่งบวกได้ห้า หก เจ็ด แปด สูตรที่สองได้เก้า ศูนย์ หนึ่ง สอง สามผลรางวัลในงวดถัดมาออกที่ศูนย์ แปดนะครับผม สูตรที่หนึ่งก็มีที่แปดนะครับ สูตรที่สองก็มีศูนย์จับคู่กันก็จะได้เป็นแปดศูนย์ศูนย์แปดนะครับผม แปดศูนย์ศูนย์แปด จับคู่กันจะได้สี่ ห้า ยี่สิบชุดนะครับยี่สิบชุด อ่าเดี๋ยวเวลาจับก็จะต้องหาตัว คิดว่าดับนะครับมาตัดอีกทีหนึ่งอยู่แล้วเหมือนกันนะครับผมงวดถัดมานะครับผมคำนวณได้สูตรที่หนึ่งคำนวณได้ศูนย์ หนึ่ง สอง สาม สูตรที่สองได้สี่ ห้า หก เจ็ด แปด ผลรางวัลในวันนั้นออกที่หนึ่ง สี่นะครับ ฝั่งนี้ก็มีหนึ่งนะจุดแดงๆนี้นะครับฝั่งนี้ก็มีสี่จับคู่กันก็จะได้สี่ หนึ่ง หนึ่ง สี่นะครับในนั้นนะ ในยี่สิบชุดนั้นก็มีหนึ่ง สี่ก็ถูกต้องไปนะครับผม เรื่องงวดถัดมานะครับก็คำนวณได้สาม สี่ ห้า หก สูตรที่หนึ่งสูตรที่สอง เจ็ด แปด เก้า ศูนย์ หนึ่ง ผลรางวัลออกที่ ห้า แปดนะครับ อันนี้ก็จับคู่กันก็จะได้ห้า แปด งวดถัดมาผลรางวัลออกที่ สี่ เจ็ดฝั่งนี้มีสี่ฝั่งนี้มีเจ็ดนะครับงวดถัดมาออกที่เก้า สองฝั่งนี้มีเก้าฝั่งนี้มีสองนะครับก็ถูกต้องไป งวดถัดมาออกที่แปด ศูนย์ฝั่งนี้มีแปดฝั่งนี้มีศูนย์นะครับผม ก็ถูกต้องไป งวดถัดมานะผลรางวัลออกที่ห้า ห้า อ่านี่แหละครับตัวที่ว่าสี่สิบสี่งวดหลุดหนึ่งนะครับก็คือตรงนี้นะครับ มันมาเฉพาะฝั่งนี้นะครับเพราะฝั่งนี้ได้สาม สี่ ห้า หก ฝั่งนี้ได้เจ็ด แปด เก้า ศูนย์ หนึ่ง ผลรางวัลออกที่ห้า ห้า อันนี้ก็สุดวิสัยนะครับเพราะว่ามันเป็นเลขเบิ้ลเนาะ อ่านั่นแหละแอดก็เลยได้เอานำมาให้ดูเพื่อเป็นแนวทางว่าถ้าเกิดเขา มาเบิ้ลเราก็ต้องระวังไว้แบบลักษณะนี้นะครับผม มันก็เลยหลุดในงวดนี้นะครับของฝั่งนี้นะห้าตัวฝั่งนี้สี่ตัว งวดถัดมาผลรางวัลออกที่เจ็ด สามฝั่งนี้มีสามฝั่งนี้มีเจ็ดก็ถูกต้องไปนะครับ งวดถัดมาบอกที่เก้า เก้า นะฝั่งนี้มีสี่ ห้า หก เจ็ดฝั่งนี้แปด เก้า ศูนย์ หนึ่ง สอง งวดนี้นะครับฝั่งนี้ หลุดนะ ฝั่งนี้หลุด แต่ฝั่งนี้เข้า นั้นก็ ผลของการมันเบิ้ลนั่นเองนะครับ เก้า เก้าฝั่งนี้ก็เลยไม่มีเก้าให้นะครับมันมีเก้าฝั่งนี้ก็ถือว่ายังเดินนะครับผม อันนี้เอามาให้ดูเพื่อเปรียบเทียบเนาะถ้าว่ามันเบิ้ลจะเป็นลักษณะนี้นะครับผม งวดถัดมาผลรางวัลออกที่เจ็ด หนึ่ง <coughs> ฝั่งนี้มีหนึ่งฝั่งนี้มีเจ็ดนะครับจับคู่กันก็เจ็ด หนึ่ง หนึ่ง เจ็ด งวดถัดมา ผลรางวัลออกที่หก ห้า ฝั่งนี้มีหนึ่ง สอง สาม สี่ฝั่งนี้มีห้า หก เจ็ด แปด เก้า ฝั่งนี้เป็นฝ่ายหลุดนะครับฝั่งนี้เป็นฝ่ายหลุด อันนี้คือหลุดจริงอ่าเพราะมันอยู่คนละฝั่งไม่มันไม่เบิ้ลแต่นี่ถือว่าหลุดนะ อ่าฝั่งนี้ ห้ากับหกมันเป็นเลขพี่เลขน้องนะครับมันก็เลยมาอยู่ฝั่งนี้หมดเลยนะครับ เนี่ยฝั่งนี้ก็ตั้งแต่หลุดมาจากตรงนี้ก็ยาวมาเลยนะครับก็ยังเดินต่อยาวมานะครับ สี่สิบสี่งวดหลุดหนึ่งนั่นเองนะครับ งวดถัดมาผลรางวัลออกที่เก้าเก้านะ ฝั่งนี้มีห้าหกเจ็ดแปดเก้าฝั่งนี้มีเก้าตัวฝั่งเดียวมีเก้าฝั่งนี้ไม่มีก็หลุดสองครั้งฝั่งนี้นะครับผม เพราะมันเบิ้ลนั่นเองอันนี้สุดวิสัยเพราะเบิ้ลนะครับ งวดถัดมาออกที่ศูนย์เก้าอ่าอันนี้ก็จะเริ่มเดินเดินมา แบบเดิมแล้วนะครับ ฝั่งนี้มีเก้าฝั่งนี้มีศูนย์อ่าก็ถูกต้องไปงวดถัดมาผลรางวัลออกที่สามศูนย์ อ่าฝั่งนี้มีสามฝั่งนี้มีศูนย์อ่าก็ถูกต้องไปเริ่มเดินตรงแล้วนะครับเริ่มเดินเข้าทางแล้ว แล้วงวด ล่าสุดนะครับงวดที่ผ่านมาผลรางวัลออกที่หนึ่งหกอ่าฝั่งนี้ก็มีหนึ่งฝั่งนี้มีหก จับคู่กันได้หกหนึ่งหนึ่งหกนะครับก็ถูกต้องไปนะครับผม และงวดที่จะถึงนี้นะครับผม อ่า ก็มาดูกันนะครับ เก้าสองสองหกศูนย์ห้านี่คือรางวัลที่หนึ่งทั้งหมดนะครับ แต่ตัวที่จะใช้บวกก็คือ หลักหมื่นก็คือสองนั่นเองนะครับบวกกับหลักสิบบนก็คือศูนย์ บวกสิบล่างและหน่วยล่างนะครับก็คือหนึ่งกับหกได้เท่าไหร่บวก ห้าคงที่นะครับผม ก็จะได้อยู่ที่ศูนย์อ่าสองบวกสอง สองบวกศูนย์อ่าพูดผิดพูดถูก สองบวกศูนย์ก็ได้สองเท่าเดิมนะครับสองบวกหนึ่งก็ได้สาม สามบวกหกได้เก้า เก้าบวกห้าก็ได้สี่นะครับเราเอาสี่มาตั้ง อ่า นับไปเรียงไปสี่ ห้า หก เจ็ดนี่เป็นสูตรที่หนึ่งนะครับผมส่วนสูตรที่สองก็บวกเพิ่มจากเจ็ดนี้เลยก็เป็นแปด แล้วนับเรียงไปเก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสองก็คือแปด เก้า ศูนย์ หนึ่ง สองนั่นเองนะครับผม ให้นำมาให้ดูนะครับเผื่อเป็นตัวเลือกอีกทางหนึ่งนะครับผมลองดูซิว่า จากที่เขา อ่า เข้าฝั่งนี้มาแล้วก็มาฝั่งนี้ ถ้าเกิดว่า เพื่อนๆนะครับจะใช้ฝั่งใดฝั่งหนึ่งก็ได้นะครับถ้าไม่ชอบตัวเลขของฝั่งนี้ ก็ใช้ฝั่งนี้เป็นเลขเด่นก็ได้นะครับแปด เก้า ศูนย์ หนึ่ง สอง หรือถ้าไม่ชอบฝั่งนี้ก็อาจจะใช้ฝั่งนี้ไปจับกับคู่กับตัวอื่นก็ได้นะครับสี่ ห้า หก เจ็ดนี้นะครับ อ่าส่วนแอดนะก็จะจับคู่ให้ดูนะครับ ว่าถ้าเกิดจับคู่แล้วหน้าตาเขาจะเป็นยังไงนะครับผมสี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า ศูนย์ หนึ่ง สองนะครับ จับคู่กันก็จะได้สี่ ห้า ยี่สิบคู่ชุดนะครับผม <coughs> จะได้ประมาณนี้นะครับ นี่นะครับผม จับคู่ชุดนะครับเด่นล่างงวดประจำวันที่สิบหกเดือนเจ็ด หกหกนะครับสูตรที่หนึ่ง สี่ ห้า หก เจ็ดสูตรที่สอง แปด เก้า ศูนย์ หนึ่ง สองจับคู่กันนะครับก็จะได้ สี่ แปด สี่ เก้า สี่ ศูนย์ สี่ หนึ่ง สี่ สอง ห้า แปด ห้า เก้า ห้า ศูนย์ ห้า หนึ่ง ห้า สอง หก แปด หก เก้า หก ศูนย์ หก หนึ่ง หก สอง เจ็ด แปด เจ็ด เก้า เจ็ด ศูนย์ เจ็ด หนึ่งและเจ็ด สองนะครับผม อ่า ไว้พิจารณานี่เป็นชุดเต็มของเด่นล่างนะครับเผื่อชอบนะครับ เป็นตัวเลือกอีกแนวทางหนึ่งนะครับอีกชุดหนึ่งแล้วละกันนะครับผม แต่ถ้าเกิดว่าลองมาดูถ้าเกิดว่า ตัดในช่วงนี้ซิจะเป็นยังไงเนาะ อ่าลองมาตัดออกว่าคร่าวๆนะครับว่า จะเหลือสักกี่คู่ชุดเนาะ อันนี้หลักสิบ หลักหน่วย มันไม่สามารถจะ คงตัวนะครับเพราะว่ามันเป็นสูตรไปกลับเนาะ ถ้าเกิดเอาตามนี้ก่อนสมมุติว่าเราตามนี้ก่อนอ่าสมมุติว่าสี่แปดนี้สมมุติว่าอันนี้เป็นหลักสิบอันนี้เป็นหลักหน่วยเนาะ ก็จะ ลองมาดูตัวนี้นะครับผมอันนี้เป็นหลักสิบล่างสูตรเจ็ดที่ยังเดินดีนะครับเดินยาวต่อเนื่องเนาะ แล้วทีนี้มันจะมีสูตรดับของเขาคู่อยู่มาตลอดด้วยสี่สิบเอ็ดงวดนะครับในสูตรดับนี้ยังไม่หลุดเนาะ อ่าสี่สิบงวดนะงวดต่อไปจะเป็นงวดที่สี่สิบเอ็ดไหมนะครับงวดล่าสุดนี้นะครับ อ่า ใช้หลักหน่วยล่างนะครับ คูณห้า นี่นะครับหลักหน่วยล่างคูณห้า ได้เท่าไหร่บวกสามคงที่นะครับก็จะได้หก ห้า สามสิบ หก ห้า สามสิบ ก็คือศูนย์ ศูนย์บวกสามได้สาม สาม บวกสี่ได้เจ็ด ก็จะเป็น ดับที่หลักสิบล่างอยู่ที่สามและเจ็ดนะครับ นี้เข้ายาวมานะครับยังยังยังไม่หลุดนะสูตรดับสูตรนี้ ยังเดินดีอยู่ ก็เลยเอามาเปรียบเทียบดูสามและก็เจ็ดนะครับ ฝั่งนี้ ถ้าสมมุติว่าเอาเจ็ดเป็นหลัก อ่าสิบเนาะ ก็จะตัด ชุดที่มีเจ็ดนี้ออกไปเลย นะครับชุดที่มีเจ็ดนี้ออกไปเลยก็จะเหลืออยู่ที่ อ่า สาม สี่ สิบสองคู่ชุดจาก อ้าวโทษทีครับ สี่ ห้า ยี่สิบก็จะเป็นสาม สาม ห้า สิบห้าเป็นสิบห้าคู่ชุดก็เหลือเหลือสิบห้าคู่ชุดถ้าไม่มีเจ็ดเนาะ ถ้าไม่มีเจ็ดนะครับผม เสร็จแล้วเรามาดูหลักสิบหลักสิบที่แอดได้บวกไว้คำนวณที่ชนกันไว้เนาะ หลักสิบนี่นะครับ อาจจะดูแบบหลักสิบล่าง สิบล่างในงวดประจำวันที่สิบหกเดือนเจ็ดหกหกนะครับผม ชนกันหกสูตร ที่แอดได้ทำไว้อ่า หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้านี่ตัวแทนนะตัวแทนของหลัก เลขในแต่ละหลัก ของหลักสิบเนาะ ส่วนข้างล่างนี้ได้เท่าไหร่นะครับชนกันที่กี่สูตรก็มาไว้ตรงนี้ ตัวที่ชนกันเยอะที่สุดนะก็จะเป็นหกนะครับก็คือศูนย์หกสูตร ชนหกสูตรก็คือศูนย์ชนหกสูตร ส่วนตัวรองก็จะมีหนึ่งชนห้าสูตร สองชนห้าสูตรสี่ชนห้าสูตร หกชนห้าสูตรและแปดและเก้าชนห้าสูตร แต่ทีนี้แอดได้ไปทำหาตัวคิดว่ามันความน่าจะเป็นของเขาเพราะมันหลายตัว ก็ให้ แปดและเก้านี้เป็น ดับนะครับ มันไปติดกับเลขดับก็เลยมันจำเป็นต้องตัดนะครับก็จะ ตัดสอง ห้าศูนย์นี้ออกไป ตัดสี่เอ่อตัดห้า สี่ศูนย์นี้ออกไปที่เป็นตัวรองตัดแปด อ่านี่ออกไปตัดเก้านี่ออกไปก็จะเหลือแล้วก็ตัดหนึ่งนี่ออกไป ก็จะเหลือเด่นอยู่ที่ ศูนย์ สี่ หก ที่เป็นหลักสิบล่างนะครับผม ของงวดนี้นะ ศูนย์ สี่ หก แล้วทีนี้ศูนย์ สี่ หกมาดูถ้าเกิดว่าเราเอา ก็จะตัดเราตัดเจ็ดออกไปแล้วเหลือสี่และก็หก นะเหลือสี่และก็หก ถ้าเอาเป็นตามนี้ที่เป็นหลักหลักเลยนะ คิดว่าเป็นหลักสิบ สี่และก็หกก็จะตัดห้าออกไปแถวนี้ ตัดห้าออกไปก็จะเหลืออยู่ที่สิบคู่ชุด ก็คือสี่ แปด สี่ เก้า สี่ ศูนย์ สี่ หนึ่ง สี่ สอง หก แปด หก เก้า หก ศูนย์ หก หนึ่ง หก สอง นะครับผม ก็จะเหลืออยู่สองแถวนี้นะสองแถวนี้ เท่านั้นเองนะครับผม แล้วถ้าเกิดว่านะครับอันนี้เหลือสิบคู่ชุดเนาะ ลองเอาไปชนกันกับชุดสรุปสิจะเป็นยังไงนะครับผมชุดสรุป นี่นะครับผม ชุดสรุป ขยายคืนหน่อยสิ นี่นะครับไกลๆชุดสรุปนี้นะครับ ศูนย์ หนึ่งมีไหมนะครับ ศูนย์ หนึ่งไม่มีนะครับ ศูนย์ แปด ไม่มี สี่ หนึ่งมีนะครับ นี่สี่ หนึ่ง ชนกันนะก็สี่ สี่ หนึ่ง หกหนึ่งมีไหม หกหนึ่งมีนะครับ หกหนึ่ง สองแปดมีไหมไม่มีนะครับห้าศูนย์มีไหมมีนะครับ มีห้าศูนย์ ห้าหนึ่ง ห้าหนึ่งมีนะครับ แปดศูนย์ไม่มีแปดหนึ่งมีไหมไม่มี เก้าศูนย์ ไม่มี เก้าหนึ่งไม่มี ก็จะเห็นได้ว่าชุดที่ทำเมื่อสักครู่นี้นะครับ มาตรงกันกับชุดสรุปตัวนี้อยู่ที่ สามคู่ชุดนี้สี่คู่ชุดนี้นะครับก็คือ สี่หนึ่ง ห้าหนึ่ง หกหนึ่ง และก็ห้าศูนย์นะครับผม นี่นะครับ ห้าศูนย์ ให้เป็นตัวรอง หกหนึ่งเผื่อออกตัวกลับเนาะ ประเทศไทยอะไรก็เกิดขึ้นได้นะครับผม ก็จะให้เหมือนเดิมนะครับอ่าศูนย์แปดแล้วก็สี่หนึ่งนี่เป็นตัวเด่นเหมือนเดิมนะครับตัวเด่นตัวเน้นเหมือนเดิมก็หกหนึ่ง ห้าศูนย์ ห้าหนึ่งนี้เป็นตัวรองเราละกันนะครับเพราะมันตรงกันกับตรงนี้นะครับแล้วก็ชนกับแต้มรวมเรียบร้อยแล้วนะครับตรงนี้นะ <coughs> ที่ได้เอามาวางไว้ตรงนี้ เพราะฉะนั้นตรงนี้ที่มันชนกันก็ชนกับแต้มรวมเหมือนกันนะครับผม ฝากไว้พิจารณาอีกชุดหนึ่งนะครับผม เป็นชุด เด่นล่างนะครับผมเด่นล่าง จับคู่ชุดนะครับ จับคู่ชุดจากเด่นล่างนะ ฝากไว้พิจารณา อีกสักนิดนึงนะครับผมเผื่อชอบนะครับผม ก็คลิปนี้ก็ฝากไว้เพียงเท่านี้ก็แล้วกันนะครับผมชอบก็ค่อยนำไปใช้เนาะถ้าไม่ชอบก็มองข้ามผ่านไปนะครับผม สูตรก็ได้ทำให้ดูแล้วนะครับผมว่าแนวทางการเดินของเขาเป็นลักษณะไหนนะครับ ค่อยเจอกันใหม่นะครับคลิปหน้านะครับขอบคุณที่แวะเวียนเข้ามาเยี่ยมชมนะครับผมขอบคุณครับ